เนี่ย กลุ่มซุปเปอร์วาเลนไทน์ของเรา เดี๋ยวพาไปรู้จักแต่ละคนนะ สวัสดี เราชื่อโบ เราเป็นเน็ตไอดอล
ขอไอจีหน่อยค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น่ารักมากๆเลยค่ะ
แต่กว่าจะมีคนชมเราเยอะขนาดนี้อ่ะ เราเคยโดนบูลลี่มาก่อน กว่าจะผ่านมาได้ ก็หนักอยู่เหมือนกัน
ส่วนเราชื่อเจน เป็นเด็กกิจกรรมของโรงเรียน มีงานอะไรก็ทำหมดทุกอย่าง ชอบร้องเพลงเป็นงานอดิเรกด้วยล่ะ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน
ถึงแม้ว่าจะมีแต่เพื่อนที่ฟังก็เถอะ
อันยอง เราชื่อนุ่น เราไม่ค่อยชอบพูดเท่าไหร่ มีแต่คนบอกว่าเราดูเนิร์ด แต่เราว่าเราก็ไม่ได้เนิร์ดขนาดนั้นนะ
เฮ้ยนุ่นนุ่น ข้อนี้อ่ะมันทำยังไงหรอ
ข้อนี้เหรอ ก็ใช้สูตร mg delta t แล้วก็ย้ายมา แล้วก็คูณกับอันนี้ได้แล้วเหรอ
พอ
ถึงจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอย่างนั้น แต่เพื่อนๆในกลุ่มก็ยังคุยกับเราอยู่นะ <laughs>
คือเราเป็นคนสุดท้ายในกลุ่ม ชื่อหนู เป็นคนชอบเที่ยว กลับบ้านเย็นตลอดนั่นแหละ แต่เห็นดูเหลวไหลอย่างนี้ ล่าสุดได้ไปเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตแล้วนะ เนี่ย กลุ่มซุปเปอร์วาเลนไทน์ของเรา ทุกคน วันวาเลนไทน์นี้ไปเที่ยวที่นี่กันไหม
น่าไปมากค่ะซีส แต่ขอดูตารางงานก่อนนะว่าว่างไหม ไม่แน่ใจ Wait a minute
เราขอถามพ่อก่อนนะว่าไปส่งได้ไหม
แง เรามีเดทแล้วอ่ะ คงไปไม่ได้
อ้าว งั้นไม่เป็นไร
นี่ไปดูตารางมาละ ว่างจ้า
พ่อเราไปส่งได้ เราไปด้วย
ดีลแล้วนะ ห้ามบิด
น่าเสียดายจัง โบมาไม่ได้จริงเหรอ
ไปไม่ได้จริงๆ so sorry
เมื่อไหร่เจนจะมา รอนานแล้วนะ
อุ้ยแก ขอโทษนะพอดีมันแบบรถมันติดอ่ะก็เลยมาช้า เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ร้อนมาก เข้าร้านกันเถอะไป โอ้บ้า
งั้นเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อนนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูเค้กกับเจนก่อนนะ แกเค้กร้านนี้น่ากินจังเลยกินอะไรดีอะเลือกไม่ถูกเลย
แล้วแต่อะ
แกอะ
เฮ้ยแกบานอฟฟี่ป่ะ
น่าสน
อืม เฮ้ยแกนั่นโบป่ะ
ไหน
อ้าวโบทำไมแกถึงมานั่งที่นี่อ่ะ
เอิม เออ
แล้วแกไม่ได้ไปเดทหรอ
คือว่าจริงๆแล้ว เราไม่ได้มีไปเดทหรอก แม่เราป่วยนอนแอดมิทอยู่โรงพยาบาลอะ เราต้องไปเฝ้าแม่
อ้าวแล้วทำไมแกถึงไม่บอกเราอ่ะ
เราไม่อยากให้พวกแกกังวลเรื่องของเราอ่ะ เรารู้นะว่าพวกแกก็มีเรื่องเครียดเหมือนกัน อย่างนุ่นก็เครียดเรื่องที่เรียนพิเศษ ส่วนเจนก็ทำกิจกรรมจนแทบไม่มีเวลาพัก แล้วก็หนู เรารู้นะถึงแม้แกจะทำตัวสดใสอะแต่แกก็เครียดเรื่องแข่งกีฬาอีสปอร์ตใช่ไหมล่ะ
เราเข้าใจโบนะที่ไม่อยากให้พวกเราเครียดไปด้วย แต่ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
งั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาเปิด talk เรื่องกังวลกันไหม พี่อ้อยพี่ฉอดมาแล้วค่ะ
แม่จ๋าหนูพาเพื่อนมาเยี่ยมแม่แล้ว มีแม่เป็นมะเร็งหรอ
เฮ้ยอย่าไปเข้าใกล้เดี๋ยวเชื้อมะเร็งเข้าร่างกายนะเว้ย
ไว้ แม่ขนลุกเหมือนพระเลยอะไปบวชชีมาปะเนี่ย
โบ อ้าวโบ มาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
เฮ้อ จากที่หมอได้ตรวจดูนะคะ ตอนนี้สารเสพติดที่คนไข้ได้รับเข้าไปเนี่ยคือสารเคตามีนค่ะ ตัวผู้เสพเองจะรู้สึกว่า ตัวเองมีความสุขแล้วก็จะเกิดภาพฝันขึ้นนะคะ ทำให้เกิดการหวาดระแวงจิตหลอนแล้วก็อาจจะเป็นอัมพาตชั่วขณะได้ค่ะ ตัวคนไข้เคสนี้เนี่ยยังมีระยะการเสพเป็นเวลานานนะคะ โอกาสที่จะหายขาดหมอขอยอมรับเลยนะคะว่าเป็นไปได้ยากค่ะ แต่ญาติของคนไข้ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีทางแก้ค่ะเดี๋ยวหมอจะส่งตัวคนไข้เนี่ย ไปที่ศูนย์บำบัดยาเสพติดที่ใกล้ที่สุดนะคะ แล้วเรามาคอยดูอาการกันต่อไปค่ะ
จริงๆน้องดิฉันน่ะเคยถูกเพื่อนบูลลี่ที่โรงเรียนมาก่อน ก็เลยต้องหันไปพึ่งยาเสพติดแต่ฉันน่ะไม่อยากให้น้องเป็นอย่างนั้นเลย